และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่าน จากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อ 19 พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่า พระองค์จะประทานความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่ทุกคนที่ติดตามพระองค์ แต่พระองค์ทรงสัญญาว่า พระองค์จะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเราแต่ละคน ซึ่งสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้น พระเจ้าจึงไม่ได้ให้เหมือนเหมือนกัน หรือเท่าเท่ากันสำหรับเราทุกคน เราจึงไม่ควรเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วน้อยเนื้อต่ำใจว่าพระเจ้าลำเอียง สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจอีกประการหนึ่งก็คือ ความต้องการกับความจำเป็น ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ไม่เหมือนกันเสมอไป บางครั้ง สิ่งที่เราต้องการกับสิ่งที่เราจำเป็น อาจจะเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน เมื่อเราอธิษฐานขอ พระเจ้าก็ทรงประทานให้ แต่บ่อยครั้ง สิ่งที่เราต้องการ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นก็ได้ พระเจ้าจึงไม่ได้ทรงประทานทุกอย่างที่เราต้องการ เพราะหลายครั้งครับพี่น้อง สิ่งที่เราทูลขอ สิ่งที่เราขอ เป็นการขอเพื่อบำรุงบำเรอกิเลสตัณหาของตัวเราเอง ไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิต พระเจ้าทราบครับว่า เรานั้นเหมาะสมกับอะไร เรานั้นต้องการอะไร อะไรนั้นเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเราแต่ละคน พระเจ้าทราบดีครับ พี่น้องครับ อย่าลืมว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก มีปัญหาชีวิตพระเยซูคริสต์ช่วยได้ พระเยซูคริสต์สัญญาว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์เลย พระเยซูคริสต์เป็นทางรอดสำหรับทุกปัญหาในชีวิตของผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ ใครมีปัญหาชีวิต ต้องการให้พระเยซูคริสต์ช่วย พี่น้องครับ กรุณาเขียนปัญหาของท่านไว้ด้านล่างในคอมเมนต์ด้านล่าง ปัญหาการงาน ปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องลูก ปัญหาการเรียน ปัญหาทุกๆอย่าง พวกเราทีมงานจะอธิษฐานเผื่อท่าน พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเข้ามาฟัง เข้ามาชมคลิปนี้ใหม่ๆ กรุณากด subscribe กดกระดิ่ง และฝากแชร์วิดีโอนี้ไปยังคนที่ท่านรักครับ ขอพระเยซูคริสต์อวยพรครับ